ไม่ว่าคุณจะเรียนจบด้านไหน จะเป็นนักศึกษาจบใหม่ หรือผ่านการทำงานมาแล้วก็ตาม หากมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาด้านการศึกษา ก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงได้ไม่ยาก แต่เพราะการพัฒนาการศึกษาเป็นเรื่องซับซ้อน เราจึงมองหาผู้นำที่มีทัศนคติ ความมุ่งมั่น ความรู้ และทักษะที่พร้อมรับมือกับทุกอุปสรรคและความท้าทายตลอด สอง ปี จาก แปด คุณลักษณะดังนี้ หนึ่ง มีทักษะความเป็นผู้นำ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ มีเป้าหมายที่ชัดเจน สามารถบริหารจัดการและร่วมงานกับผู้อื่นได้ สอง อดทนต่ออุปสรรคและความยากลำบาก ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและความล้มเหลว พร้อมเรียนรู้จากความผิดพลาดเพื่อนำไปพัฒนาต่อ มองความท้าทายเป็นเรื่องสนุกและมี growth mindset สาม เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์และพันธกิจของ Teach for Thailand เชื่อมั่นว่าเด็กทุกคนมีศักยภาพ ทุกคนต้องได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม เชื่อมั่นว่าการศึกษาไทยพัฒนาขึ้นได้จากความร่วมมือของหลายภาคส่วน พร้อมทุ่มเทเพื่อขจัดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและสังคม
สี่ มีทักษะการคิดวิเคราะห์เชิงวิพากษ์ คิดและตั้งคำถามกับสิ่งต่าง ๆ อย่างมีวิจารณญาณ สามารถคิดเชื่อมโยงประเด็นต่าง ๆ โดยหลักการและเหตุผลได้
ห้า มีทักษะการจัดการ มีวิธีคิดและการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนชัดเจน สามารถจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่รับผิดชอบอยู่ได้ บริหารจัดการเวลาหรือทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก ทักษะการสื่อสารและโน้มน้าว สามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจน ตรงประเด็น เป็นขั้นเป็นตอน สามารถย่อยข้อมูลยากๆ และสื่อสารออกมาให้เข้าใจง่ายขึ้น โน้มน้าวผู้อื่นให้สนใจได้ รวมถึงต้องเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย เจ็ด มีความนอบน้อมและเคารพในความเห็นต่าง อ่อนน้อมถ่อมตน มีความเข้าใจว่ามนุษย์มีความหลากหลาย เคารพในความแตกต่างของผู้คน เข้าใจและเห็นใจผู้อื่น ไม่ตัดสินผู้อื่นจากประสบการณ์เดิมของตนเอง สามารถทำงานร่วมกับผู้ที่มีความแตกต่างได้ แปด ทักษะการสะท้อนตัวเองและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ยอมรับจุดอ่อนของตนเองได้ ทั้งจากการมองเห็นด้วยตัวเอง และการได้รับคำติชมจากผู้อื่น พร้อมปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น พยายามหาโอกาสในการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และแน่นอนว่าคุณคือคนที่เรากำลังตามหา อย่ารีรอที่จะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาไปกับเรา ศึกษารายละเอียดโครงการเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีช ฟอร์ ไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี